สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel GodGI FIFATV อีกแล้วครับผมซึ่งวันนี้ครับมาเปิดการ์ดดีกว่าครับ หลังจากดองมาได้แค่5วันครับก็อดใจไม่ไหวแล้วครับอยากเปิดการ์ดครับผมเห็นคนอื่นได้ legend มาอวดมาเอิดกันโอ้ เห็นแล้วก็อิจฉานะครับผม ทำไมวะทำไมกาลิน่าแม่งขี้งกวะ อยากจะได้แบบเขาบ้างครับผม เนี่ยครับดองมาได้แค่5วันอะปกติก็ว่าจะดองแล้ว ให้ได้สัก100ใบครับผมแม่งแค่กี่ใบเองเนี่ย10กว่าใบก็ ไม่ไหวแล้วครับมาทำคลิปให้ดูดีกว่าครับเอาละครับมาเริ่มที่ใบแรกเลยครับ ไม่ใช่ world legend อะ world best อะใบกักไก่กราฟอย่าไปสนใจครับเปิดเล่นเลยก่อนเนี่ยครับเควินกาเมโลครับ ไม่แปลกครับไม่เป็นไรครับทำใจไว้ได้ครับนี่ครับแต่พวกนี้ครับ ต้องมี world legend สักตัวแล้วครับ มาเริ่มที่ top 200 ปี World Cup เลยครับ มาไป ไปเลยนะอย่ามาอยู่กับกู เราไปซี่ครับดูมันยิ้มเยาะเย้ยเลยครับ แหมมาเริ่มนี่ครับ top 200คราปีครับผม ต้องมาครับผมมาแน่นอนครับมา world legend มีแต่เขา ง่วงครับดูหน้าง่วงๆนะ มาถ่ายรูปทำหน้าหล่อๆหน่อยไม่ทำหน้าง่วง แง่มอะไรครับ มันเริ่มที่ top อะไรดีวะ top 06ก่อนแล้วกันมา06ครบ100มา เริ่มกันเลย มาทำไม มาทำไมครับผม เดมิชิลิส มาตินเดมิชิลิส มาทำไมครับ ไม่เป็นไรครับมาเริ่มที่ปี2014บ้างผมปีปัจจุบันนะ ต้องได้แล้ว ตัวแพงค่อนข้างเยอะผมไม่หวัง world legend เอาตัวไหนก็ได้ครับผม เพราะแพงมันค่อนข้างเยอะนะนี่ไงครับผมโคตรแพงเลยครับนี่ครับผมเป็นไงครับ แพงชิบหายครับผม แพงไม่รู้เงินไปเก็บที่ไหนแล้ว นี่ผมประชดนะเนี่ยอย่าเอาจริงนะครับผม <laughs> เอามาปี09 top 100บ้างครับ เผื่อตอนเลสจะออกครับผม ไม่นิ่งไม่ค่อยหวังสูงนะครับนี่ครับผมตอนเลสครับ ตอนเลสเหี้ยนะ อ้าวอากินฟีเยผมเปิดยาวๆไปแล้วไมเคิลคาริกก็มา ฮักอีกแล้วเหรอมึงมา2ใบติดแล้วนะแล้วก็ดีโก้ครับดีโก้รีบาร์ครับ ดูแต่ละตัวเริ่มมากๆครับผม โคตรลาวเลยครับแต่ละตัว ไม่เป็นไรครับ มาค้าปี top 50บ้างครับผม นี่ครับการ์ดนี้ครับผม เห็นคำว่า world legend ไหมฮะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวดูนะครับผม ว่ามันจะมาสถิตที่ทีมผมแน่นอนครับ มั่นใจเลยแหละ ค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ มันเริ่มใบแรกก่อนเลยครับ เปิดโลง เปิดโลงให้มึงไปนอนตาติ ตัวละแสน EP เปิดยาวๆไปครับ ด็อกบาร์มาแล้วครับ กูไม่น่าแม่งหล่อว่ะ ซัวเรสอู้เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวก่อน ใบสุดท้ายแล้ว แพงกัน2ตัวเองหมดหวังแล้ว 200,000 นะครับ ไม่เป็นไรครับ ใบสุดท้ายครับ มาอ่ะ เทเวส ถ้าทำไมคอเป็นไงวะ ใครถูกแดกคอไปเนี่ย ดูคอผมเหมือนมีรอยเย็บเลยครับ เอาละครับผมก็ไม่มีอะไรให้เปิดแล้ว หมดหวังครับผม รีเจนก็เป็นได้แค่ฝันนะผม <sighs> กาลิน่าแม่งขี้งกครับผม เอามาดูตัวเตะเปิดได้ครับ นี่เบนเซม่าเปิดได้ก่อนหน้านี้ 300,000 ครับ ลงขายแล้วผม 300,000 320,000 ครับผม ล็อกบาร์ 200,000 500,000 600,000 600,000 ต่อตีอีกแสนหนึ่ง 700,000 แล้วผม 700,000 800,000 900,000 สองตัวก็ M1 M1 พอดีครับ ไม่เป็นไรครับ ของฟรีได้ M1 ก็คุ้มแล้วผม แม่งหวัง world legend ได้ M เดียว ไม่เป็นไรครับ